นี่ฮะข่าวลือมาแล้วนะครับเรื่องของจัสตินซันผู้นำข่าวลือนั่นเองนะก็ออกมา spark the rumor จริงๆ ก่อนหน้านี้มันมี rumor แบบนี้ในจีนอยู่แล้วนะผมก็ได้ยินนะไม่ใช่แค่จัสตินซันได้ยินนะผมก็มาจีนเนี่ยก็เพื่อนๆก็เมาส์มอยเรื่องนี้อยู่พอสมควร บางทีก็มันไม่ได้เป็นข่าวไงมันเป็นข่าวค่อนข้างลำบากที่เนี่ยนะฮะแต่จัสตินซันนะครับก็มีการ spark the rumor บอกว่าตอนนี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้นะที่รัฐบาลจีนเนี่ยกำลังจะ shift นโยบายนะครับจะเปลี่ยนแปลงมุมมองของการแบนคริปโต อาจจะเป็นเพราะว่าเห็นสหรัฐอเมริกานะไปประกาศเอา Spot Bitcoin อี ที เอฟ ในขณะที่ตัวเองก็ไปแบนเนี่ยมันอาจจะทำให้มีความย้อนแย้งของภาพใหญ่หรือเปล่านะหรือว่าจะทำให้จีนตกรถนะฮะตกขบวนของการพัฒนาไปสู่คริปโตเคอเรนซีนะครับก็เลยมีข่าวลือกันหนาหูว่าจีนเนี่ยกำลังจะเตรียมตัว unban นะคริปโตเคอเรนซีนะแล้วก็ถ้า unban เมื่อไหร่ทุกคนนะฮะคิดว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> หลายคนก็บอกว่าพี่บิ๊กมันจะพุ่งกระฉูดกระฉูดไม่หยุดเลยใช่ไหมนะครับก็ใจเย็นๆนะก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนิดนึงนะอันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่จัสตินซันก็ออกมาขยี้ข่าวนี้อีกนะบอกว่า China unban crypto นะครับแล้วก็โอกาสความเป็นไปได้เนี่ยจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยหรือเปล่า อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ มาดูที่นิตยสาร Forbes นิดหนึ่งมีการพูดข่าวนี้เช่นเดียวกันนะคือข่าวนี้ไม่ใช่แค่พูดกันวงเล็กๆนะหลายๆสำนักก็มีการรายงานนะ Will China unban Bitcoin อันนี้ไม่ได้อ้างอิงจัสตินซันนะแต่ว่าก็น่าจะได้ข่าวมาจากแหล่งข่าวเดียวกันนี่แหละว่าจีนเนี่ยจะกลับมาไม่แบนแล้วยกเลิกการแบน Bitcoin นะครับ creating a huge Bitcoin price bump นะครับก็จะส่งผลให้ราคา Bitcoin กระฉูดแตก to the moon กันไปเลยทีเดียว เพื่อนๆมองไงกับสถานการณ์ล่าสุดแบบนี้นะที่มีคนเริ่มมาบอกว่าจีนอาจจะ unban มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนช่วยกันวิเคราะห์หน่อยนะครับส่วนตัวผมลองคิดดูก่อนนะคิดเล่นๆคร่าวๆนะครับก็มันก็ไม่ได้เรื่องแปลกอะไรมากมายถ้าจะ unban มันแบนได้ก็ unban ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนวันนี้เราเห็น บี ที ซี เนี่ยเป็น อี ที เอฟ แล้วอะนะครับการไปแบนอะไรบางอย่างที่มันเป็น อี ที เอฟ อะมันก็อาจจะไม่ค่อย work นะแม้กระทั่งตัวฮ่องกงเองเนี่ยก็ยังไปประกาศรับรองนะฮ่องกงก็เป็นส่วนหนึ่งของจีนถูกป่ะก็ยังไปประกาศรับรองไอตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ ว่าเป็นเป็น legal เลยนะครับเราเปิดรับเรียบร้อยแล้วนะรับรองเรียบร้อยของกลตฮ่องกงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็น sentiment แบบนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจีนก็อาจจะค่อนข้างติดบวกนะมามามาทางบวกๆหน่อยละนะฮะกับคริปโตเคอเรนซีนะครับแต่เหตุผลที่อาจจะยังไม่ได้ประกาศอะไรมากมายในแผ่นดินในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินนะว่าเรื่องของกฎหมายมันยังไม่ชัดพอประกาศ unban เนี่ยมันประกาศได้แต่ว่าพอประกาศแล้วเนี่ยมันต้องตามด้วยกฎนะมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีประกาศอ่ะทุกคนยกเลิกแล้วไม่แบนแล้วนั้นทุกคนก็กลับมาขุดเหมืองมั่วซั่วเหมือนเดิมในจีนซึ่งภาพนั้นอาจจะไม่ได้อยากเห็นถ้าจะกลับมา unban ผมเชื่อว่าจีนจะต้องเตรียม framework ที่มันชัดๆเลยนะว่าอ่ะคุณจะมาขุดในจีนเนี่ยคุณขุดได้แต่คุณต้องยังไงนะจ่ายภาษีหรืออย่างไรรัฐบาลต้องเข้าไปกำกับดูแลอย่างไรและคิดว่า regulate regulation หรือการเขาเรียกว่าอะไรการเข้าไปควบกำกับดูแลครั้งนี้ค่อนข้างจะ strict พอสมควรไม่หมูนะผมมองว่าอาจจะไม่ได้หมูอะไรขนาดนั้นเข้าไปขุดอันใหม่เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงระหว่างที่จีนแบนไปเนี่ยโลกเรานะทุกๆคนแม้กระทั่งตัวเราเองนักลงทุนเองเนี่ยก็ได้เรียนรู้เรื่องต่างๆนานามากมายหลังจากการฟังข่าวทุกวันเราก็เห็นนะตอนแรกเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกผลกระทบมันจะมีอะไรบ้างหลังๆเนี่ยรัฐบาลหลายๆที่เนี่ยเริ่มออกกฎกันได้แล้วนะเพราะว่าเห็นผลกระทบชัดเจนนะก่อนหน้านี้เนี่ยไม่กล้าออกกฎเพราะออกมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผิดพลาดนะแล้วก็รอคนอื่นออกก็รอกันอยู่นั่นน่ะก็ไม่มีใครออกสักทีนะแต่ตอนนี้ภาพอะไรหลายอย่างเริ่มเริ่มชัดแล้วนะครับเราเห็นสหรัฐอเมริกามี Spot Bitcoin อี ที เอฟ แม้กระทั่งฮ่องกงเองก็มีเนี่ยงั้นมันก็ไม่ได้เรื่องแปลกที่จีนจะ unban นะอันนี้ผมคิดส่วนตัวแล้วกันมันไม่แปลกหรอกแต่ว่ามันแบนแล้วเนี่ยมันจะ to the moon อะไรอย่างขนาดนั้นหรือเปล่าเนี่ยแน่นอนมันเป็นผลบวกนะจริงๆแล้วการที่ประเทศใดประเทศหนึ่งจะประกาศ unban Bitcoin มันเป็นมันยิ่งประเทศใหญ่ด้วยนะมันเป็นผลบวกอยู่แล้วราคามันจะพุ่งสูงขึ้นแต่มันจะ to the moon ได้ขนาดนั้นไหมมันขึ้นอยู่กับ regulation นะฮะ framework กฎหมายต่างๆที่จีนกำลังจะประกาศออกมาต่างหากอันนี้คือสิ่งที่ผมมองว่าค่อนข้างสำคัญก็อดไม่ได้นะก็ไปเช็คข่าวในจีนอยู่เหมือนเดิมนะฮะอันนี้ข่าวจาก Weixin นะครับ Weixin News ผมกดแปลเป็นภาษาอังกฤษนะจริงๆ originally เนี่ยมันแปลมันเป็นภาษาจีนแบบนี้นะครับแต่ว่าผมแปลมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับข่าวนี้เนี่ยในจีนเองก็มีการรายงานนะครับว่ามีความเป็นห่วงเขาไม่ได้พูดว่ามันคือคริปโตเคอเรนซีเขาไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับแต่เขาพูดเรื่องของขบวนการที่ใช้กับ digital money เนี่ยหรือไอ้เงินอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยในการฟอกเงินนะฮะ money laundering นะแล้วก็ทำ fraud ทำ scam นะหลอกลวงต้มตุ๋นนักลงทุนชาวประชาชนอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คืออีกจุดหนึ่งหรือเปล่าที่ผมก็เลยนำมาลิงก์กับข่าวที่เพิ่งอ่านไปเมื่อกี้นะว่านี่คืออีกจุดหนึ่งหรือเปล่าที่เมืองจีนนะยังเป็นห่วงอยู่คือประกาศไม่ยกเลิกการแบนบิตคอยน์นะได้ต่อให้คุณขุดเหมืองเนี่ยคุณก็สามารถไปเฝ้าได้เพราะจีนเขาค่อนข้างจะมีหูมีตาเยอะนะคุณมาในประเทศจีนเนี่ยคุณคุณจะมาลักลอบใช้ไฟหลวงเนี่ยไม่ได้นะถ้าถ้าถ้าโดนขึ้นมานี่คุณถึงขั้นโดนตัดสินหนักเลยนะโทษอ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาแอบลักใช้ไฟเนี่ยค่อนข้างน่าจะลำบากนะครับอันนั้นอย่างที่หนึ่งไอ้เรื่องของลักใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันคงไม่น่าจะมีอะแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของการกำกับดูแล บี ที ซี เนี่ยแหละเมื่อประกาศไอ้ บี ที ซี มาเนี่ยรัฐบาลจีนเนี่ยใช้ Digital Money อยู่แล้วนะดิจิทัลหยวน ซี บี ดี ซี เนี่ยมันจะมีความย้อนแย้งแล้วมันจะมีอะไรบางอย่างที่ไปกระทบกับ ซี บี ดี ซี ของจีนหรือเปล่าอันนี้ผมคิดเองส่วนตัวนะผมคิดว่าประเด็นเนี้ยน่าจะเป็นประเด็นที่รัฐบาลจีนเป็นห่วงอยู่เพราะตัวเองกำลังจะมุ่งไปสู่ Digital Economy นะทุกวันนี้ก็แทบจะเป็น cashless society อยู่แล้วใครมาเมืองจีนแทบไม่ต้องพกเงินสดนี่ผมไม่ได้พกเงินสดเลยนะฮะมีมือถือเครื่องเดียวผมก็ไปได้ทุกที่อยู่แล้วนะครับสแกนสแกนอะไรได้เต็มที่นะ เอ่อ เอฟ ซี ที่มากับผมก็จะเห็นดีว่ามันเป็นมันเป็นอย่างนั้นไปแล้วนะโลกที่นี่แต่ว่าเงินเหล่านั้นเนี่ยมันก็ยังถูกเขาเรียกว่าอะไรสถาบันการเงินเอกชนบางอย่างเนี่ยจะบริหารจัดการกันอยู่นะครับแต่การทำ ซี บี ดี ซี ของจีนเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างไหลกลับมาสู่รัฐบาลนะทุกอย่างหน้าฉากมันยังเหมือนเดิมคุณยังใช้ WhatsApp ใช้ใช้ WeChat ใช้ จื้อฟู่เป่านะ Alipay ในการจับจ่ายเหมือนเดิมแต่เงินด้านหลังเนี่ยมันกลายเป็น ซี บี ดี ซี ของรัฐบาลไปนะครับงั้นการควบคุมการเงินของรัฐบาลเนี่ยจะรวมศูนย์มากขึ้นนะฮะมันก็เป็นทั้งข้อดีและก็เป็นข้อข้อเสียนะครับก็ต้องต้องแก้ๆกันไปแต่ว่าพอไปประกาศรองรองรับนะไอตัว บี ดี ซี อะไรแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่แน่ใจนะว่ารัฐบาลเนี่ยเขาต้องการเลเวลของการควบคุมมากน้อยแค่ไหนนะฮะไปไปลงลึกกับ บี ดี ซี มาก บี ดี ซี ไปสั่งการอะไรเขาก็ไม่ได้ด้วยนะก็ได้แค่นักขุดเหมืองอะแต่ว่าตัว บี ที ซี เองมันมันก็เป็น decentralized อะนะมันก็ไม่ก็ไม่รับฟังคำสั่งใครเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จุดหนึ่งที่รัฐบาลจีนต้องคิดให้หนักนะครับว่าถ้าเปิดขึ้นมาแล้วแล้วมันมีปัญหาเนี่ยจะต้องคุมมันหลวมๆยังไงหรือว่าคุมมันแค่ในมุมของ commodities นะฮะแต่ถ้าคุณเอามาใช้ซื้อของขายของก็ไม่ได้นะอะไรแบบนี้นะนี่คือสิ่งที่อาจจะต้องมานั่งพูดคุยกันนะและนี่คือปัญหาในประเทศจีนที่เป็นห่วงเรื่องของการทำ money laundering ก็คือการฟอกเงินแล้วก็การทำ fraud and scam ผ่านในตัว digital money นะฮะอ่ะโอเคประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้แหละขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่ติดตามนะฮะใครมีอะไรก็มาแชร์กันนะครับไม่มีใครรู้มากที่สุดแล้วก็รู้น้อยที่สุดหรอกนะครับทุกๆคนก็ไม่ได้มีความด้อยต่างกันแค่ข้อมูลมันต่างกันแค่นั้นเองนะถ้าเรามาแชร์ข้อมูลด้วยกันเนี่ยเราก็จะช่วยกันตัดสินหลายๆเรื่องได้ได้อย่างเป็นอย่างดีลาไปก่อนนะขอบคุณที่ติดตามสวัสดีทุกคน Have a nice day บ๊ายบายครับ